กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้มีโอกาสเดินทางมาหาลุงกอดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะงวดที่ผ่านมานี่พอเที่ยงบ่ได้มาครับผม แต่ว่าได้ยินข่าวว่าลุงกอดได้92ตรงๆเลยครับท่านผู้ชมแสดงว่าต้องได้หลายใบงวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็เลยต้องแวะมาหาลุงกอดครับผมเพื่อว่านำเป็นสูตรหวยเงินล้าน หรือว่าเป็นความฝันของลุงกอด ถ้าลุงกอดฝันนี่ก็มั่นใจอยู่ได้ครับท่านผู้ชมมั่นใจ เนาะ 99.9% พอแล้วครับเท่านั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาก็ต้องมาถามเบิ่งสูตรหวยคำนวณพอดีครับลุงกอดอยู่บ้านครับลุงกอดเพิ่นอยู่บ้าน ไปครับท่านผู้ชมเฮาไปถามเบิ่งน้ำลุงกอดว่างวดนี้ใจจะได้เด็ดๆเน้นๆ ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม กราบสวัสดีครับลุงกราบสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ได้ยินว่างวดที่ผ่านมา92เข้าตรงๆบ่ได้กลับเป็นบ่ลุง
บ่ได้กลับเลยแล้ว
โอ้ยเสียดายคักเนาะ
เลขก็อย่างละสามคู่เท่านั้น
แต่ว่าคันว่าได้งวดก่อนนี่ถือหลายหม่องได้ลุง
บ่
ครับถือ 3ตัวก็มี
เลขมันตรงกันเนาะ
เฮาก็เป็นสูตรหวยคำนวณ เพราะว่าลุงกอดว่าลุงกอดจำบ่ได้ครับผมเอา
บ่มี
ให้แอดมินไอเป็นคนเขียนเนาะ
แม่น
เอาหรือลุงจะบอกอีหยังก่อนนี่บอกครับบอกอีหยังนี่บอกกับ FC เพิ่น เสียดายคักงวดหนึงหั่น
โอ้ยเสียดายที่บ่ได้มาเนาะ
โอ้ยได้หลายใบที่สัน
คิดว่าคันแม่น <laughs> คันแม่นอันนั้นมากอะ คัน แอดมินมากก็สิโอเคอยู่งวดบางหันก็โทรมาซ้ำเลข
ตรงๆเลยเนาะ
หาคู่หนึ่ง
แต่ว่าแม่นโทรไปก็บ่ได้รับคือเก่าเพราะว่ามันวุ่น
บ่ โอ้เนาะ
ครับวุ่นมันเบิดสุคน
มันบุญไหว เออ
มันก็เลยวุ่น
งวดอันงวดนั้นเขางวดนี้ก็สิเขาคือเก่านั่นละเริ่มแรกเพราะว่าปีใหม่เด้ปี65นี่
เขาคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชม
ต้อนรับตรุษจีน <laughs>
<laughs> เออ
ให้ของขวัญปีใหม่เนาะลุงเนาะ
เดี๋ยวเขียนสถิติไว้
เออเอา
<laughs> เข้าไปแล้วงวดหนึงนะงวดแรก <laughs> เลขงวดนี้ก็ ถือว่า ก็เก่งไปแล้วก็ถือว่า คิดว่าสิโอเคอยู่เด้ ดีอยู่ดอก
ครับ
ในความฝันจำบ่ได้หังเพราะล่างๆนี่นะแต่ว่าจากนั้นอยู่เลขงวดนี้
ข้างล่างนี่
เด่น
เด่นครับ
แปด
เด่นตัวไหนก็ลุง
เด่นแปดวิ่ง
เด่น 8
เลขวิ่งนี่แหละ
เด่น8เด้อครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงให้แอดมินไอเบิ่งเนาะให้ แอดมินไอเป็นคนเขียนครับ
มีรองบ่คะลุง
มีอยู่แต่ว่าเด่นแปด
เด่น8
ร่องหก
รอง6
เด่น8ล่อง6
เอาจับคู่อยู่บ่
เอาค่ะ
เอาละเนาะลุง <laughs> สร้าง
<laughs>
แต่จับคู่ละจะสำคัญนะ
ตัวดีเลย ตัวดีเลย
จับคู่ละสำคัญนะ
จับคู่นี่8นี่คันมัน8มาเนาะ เรียกวิ่งเรียกเด่นก็คือ8นี่แหละ
ครับ
ตัวอันเน้นๆก็83 83กับ85
83 85แต่ว่าตามตรงครับเลขถึงว่าจะเป็น83หรือ85เนี่ยก็ได้ยินหลายได้ครับท่านผู้ชม ได้ยินหลายเลข สองชุดนี้
83 85เอาสองคู่เท่านี้ละ
โอ้
เน้นเน้นเน้นเรื่อย8 83กับ85นี่วงกลมไปหมด
เน้นๆเลยบ่คะ
วงกลมสีแดงไว้เลยไอ้มินได้
เออ แต่ว่าความมักนั้นมัก83นะแห้ง
มัก83หลายกว่าบ่ลุง
แต่ตัวรองก็คือ85
เนี่ย6คือบ่มีคู่เลย
6ก็สิมีอยู่แต่ว่าเอา8กับ
โอ้
เอา8ก่อน
เน้นๆเลยครับท่านผู้ชมก็คือ83มาสั่น ลุงกอดลัก8นี่ ลัก10 8นี่เพิ่นจะให้83กับ85ครับท่านผู้ชม แต่ลุงกอดว่าให้เน้น83เด้อ
ปีใหม่มานี่ปี65งวดนี้เป็นงวดที่2งวดงานก็ถือว่าโอเคแล้ว
เนาะ ครับ
เขาหอจับคู่
เขาตรงๆพร้อม
เขาตรงๆบ่ได้กลับ
92ครับ92เขาตรงๆบ่ได้กลับเลยลุงกอดว่างวดที่ผ่านมาเสียดายอยู่ครับถ้าแม่นพอเที่ยงมาติดตามตัวเลขได้งวดที่ผ่านมานี่ทุกคน FC นี่ถูกหลายครับบ่ว่าจะนาคน้อยว่าย่ายบัวว่าลุงกอดจังซี่นี่
6 นี่สิเป็น26
เขา
36
36นี่คือคักเลยเนาะ36 6
26 36
6กับ9อย่าลืมเด้อครับท่านผู้ชมอย่าลืมว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
คันเจียวเก่ามาใส่ก็สิเป็น3เก่านะ
นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชมก็ตามที่พอเที่ยงคืนไปเลยครับถ้าเป็นเอาเก่าใส่นี่ก็เป็น3เก่า
แต่ว่ามาคะนิ่งเลขตัวหนึ่งอยู่
เลขตัวไหนลุง
53
เอามาจะใส่
เลข53นี่ก็อยู่ในนี่นะในไอ้ตองอูโตที83กับ 53
โอ้เอาคู่มาใส่กันวันซะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็น83กับ85เนาะ
แม่น
มันก็ขาดอยู่หากับ3ก็เอามาใส่กันก็จะเป็น5335เอาเขียนอีกเนี่ยไอ้มินไอ้ตัวหนึ่ง53 53ทัดตัวสูตรผลก็ได้ทั้งตัวสูตรผลละอันละ ก็บ่หลาย
เลขตัวนี้เลขนอกหมู่หรอก แต่ว่ามันคะนิ่งญาติมันมานำกันนะ
มันเคยเป็นแม่นบ่ลุง
มันเคยเป็น
แม่นดีๆผมจื้อได้แม่นอยู่ลุงก็จับคู่ให้จังซี่ล่ะมันเป็นสองคู่แต่มันผัดเป็นตัวถ่าย
งวดวังหันนั่น เรียนเก้าร่องหาเด้แต่ว่าตัดออกเลยอันหาเก่าบ่มานำกัน
เด่นเก่า
<laughs> ดันมานำกันตั้งแต่งวดแรกเลยว่าบ่มานำกันบอกเขาเจ้าด้วย
ผมก็ ยังว่าอยู่ช่วงปีใหม่ลุงจับตอนนั้นลุงก็จับช่วงปีใหม่นี่ล่ะมาพ้อกันนั่น
บอกเขาเจ้าอยู่ว่าบ่มานำกันอันบ่ต้องซื้อใส่กันดอก เอา92หั่นน่ะดอก <laughs> หาเก้าเก้าหาตัดออกเลยว่าซั่น
ปีว่าพอลุงกอดกับตัวนี้แหละเนาะตัวมาจับคู่กันนี่ล่ะจับตัวเลขเมื่อยนี่ล่ะใส่กัน
โอ้ย อิหยังนอกคือมาอันแต่หัวปีแท้นอว่าซั่นดอก คือมากันแต่หัวปีแท้
มันเคยเป็นเด้ ที่ลุงกอดเจอกับพวกผมตอนนั้นก็ช่วงที่ผมว่าช่วงปีใหม่นี่ล่ะที่คุณยายกำลังสิขึ้นบ้านใหม่นั่น
สามตัวบ่
ไว้ให้จักชุดได้แม่เนาะเห็นว่าก็ได้เนาะ
สามตัวก็เอา383ไป กับ985
383985ครับท่านผู้ชม
บ่มี เอาอันน้อยตัวไทยเจ้ามื้อน่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขของลุงกอดเนาะเป็นสูตรหวยคำนวณครับท่านผู้ชม เลขเมื่อยนี่จะเด่น8เด้อครับท่านผู้ชมล่อง6เลขเมื่อยไผมักเลขเมื่อยเลขแลนเนาะครับเนาะ ก็แลนได้ครับผม
แต่แล้วมาคิดบางแล้วก็บ่หลายคู่เลยเนาะนี่เนาะ
เลข บ่หลายครับบ่หลาย
อย่างละ 2คู่
บ่หลายเลขแค่หาคู่ บ่หลาย
งวดว่างานไกลเพิ่นไปหาคู่คือกัน
มันก็เป็นธรรมดาละครับเนาะ โอ้ยขนมกอดหูจักตัวเดียวลุงกอดก็ ขายสวนพูนแล้วบ่เห็นแล้วบักทุเรียน ขายสวนไว้แต่ซื้อเลขอย่างเดียวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมันก็มีตัวกันตัวหยังแน่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับตัวเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าหาคู่นี่มันเข้าก็ถือว่าโอเคละครับบ่ต้องอันนี้หรอกครับเนาะมันก็มีกำไรอยู่แล้วถ้าเขาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนี่ก็ได้อยู่แล้วครับผมเนาะคู่หนึ่งก็ได้ 2,000 พุ่น
คันแม่นอันนั้นก็สิลงอัน ลงใต้ขึ้นเหนือนำน่ะเนาะ
แม่นครับไปแล้วก็ต้องกลับไปแล้วก็ต้องกลับ
ไปเหนือไปใต้นำน่ะ
ครับผม ไปแล้วก็ต้องกลับน้ำเนาะครับท่านผู้ชม มันเบี้ยว มันไม่
ขออนุญาตนะคะ
เพิ่นขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมพอเที่ยงกะ เป็นคนคำกับเบิ่งกล่องเนาะว่าให้มินไอเพิ่นเป็นคนเขียนเพราะว่าลายมือเพิ่นก็ยังไข่แน่ ว่าสั่นความหวังของครอบครัวครับเป็นคู่
งวดนี้ปี 56เป็นงว
โอ้
ดที่สอง
แต่ว่าเน้นๆเลยก็คือ83แม่นบ่คะลุงกอด
83ร่องก็คือ 85
มักแรง รอง85
ถ้า83ก็ถือว่าเป็นเลขงามเด้เฮาเห็นหลายอยู่เนาะ
งาม
น้ำเมนเจียนเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่าในของลุงกอดที่เบิ่งมาวันนี้ก็ถือว่ามีตัวดังเข้ามานำ
เห็นหลาย แมนมี
แต่
ก็คือ53
ความฝันนี่ฝันตั้งแต่เลขออกแล้วพุ่นน่ะฝัน มันก็ฝันเห็นหมาเนาะ
ครับ
ตั้งแต่กี้คันผู้เฒ่าเพิ่นว่าฝันเห็นหมาเป็นปอบเป็นหยังเนาะ
แมนคันเป็นหมาดำแมนอยู่
บัดนี้หมาเป็นฝูงเลยอันมาอันแดนมาแต่ว่ามันบ่กัดนะ
มันกับโบแมน
ทั้งหมาหน่อยหมาใหญ่ แต่ว่าทั้งตัวดำตัวแดงน่ะมาแต่ว่าคันฝันเห็นหมายามใดเด็กมีสามมานำ
คัน โอ
ในความฝันนะ
้ ครับ
อืม
บ่สามกับสี่ต้องติดมา
อืม
คือหมานี่เพราะว่ามันก็อยู่ใน12ราศีเลยเนาะ
เนาะ ครับแมน
<laughs> สัตว์สีเทานะ
แต่ว่า คำว่าเลขดังนี่ก็จะมี53ด้วยครับท่านผู้ชมที่พระเที่ยง อาจารย์ต้อมเพิ่นพาไปขอน้ำปูเจกเพิ่นลงส่งครับ เพิ่นลงเอง
53มันก็อยู่น้ำตัวอัน83 กับอัน85นี่แหละ
ครับ แล้วยัง 36จังสี่นี่มันก็เป็นกลับหัวได้ครับท่านผู้ชมเป็น39นี่ก็เป็นเลขดังคือกันตัวนี้
มันคะนิ่งคะนิ่ง
เลขลุงกอดรู้สึกว่าจะเลขตัวดังๆหลายชุดอยู่ครับผมยัง83นี่พอเที่ยงก็เห็นหลาย83 85บอกตามตรงครับผมเนาะที่เห็นนี่ จะบ่ค่อยเห็นงวดนี่ก็คือบ่ค่อยเห็นเลข4เลข1จังสี่บ่ค่อยเห็นโอ้เลข1เห็นแต่เลข4บ่ค่อยเห็นเนาะแอดมินไอเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงจะให้เบิ่งชัดๆเนาะเดี๋ยวขอเบิ่งชัดๆก่อนครับ โอ้ยแอดมินไอพุ่นน่ะกินกล้วยเบิ่งกองมึมอยู่ครับท่านผู้ชม
กินสมหุ่น
ลุงก็คักลุงว่าแต่มาหอดเอากล้วยมาไว้ปั๊บแปะเลยลุงว่าเอากินกินว่าซั่น
คันมันมีก็ได้กินยังว่าแซ่บอยู่กล้วยไข่
คันมีบ่อึดบ่อยากกินหรอกครับอยู่นี่ ว่าแต่มี นี่ครับ สูตรหวยเงินล้านลุงกอดครับผมอย่างลุงกอดบอกครับผมตามที่พอเที่ยงเคย ได้มาถ่ายคลิปกับลุงกอดปีแรกที่พ่อกันผมพอเที่ยงก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นต้นปีนี่แหละครับ
เด็กมันก็มี เขามีรุดเนาะ
ต้นปีนี่แหละที่เจอกับลุงกอดปรากฏว่างวดนั้นลุงกอดเขา
FC กันซื้อก็ซื้อ
3งวดซ้อน
ลงใต้ ขึ้นเหนือนำก็ได้
เนาะไปละกลับเนาะลุงเนาะ
เพื่อ แม่นเราไปแล้วกลับ
ไปแล้วก็ต้องกลับน้ำครับ เลขเมื่อยเลขวิ่ง
แนวของบ่มีหากเนาะเดี๋ยวแต่มันสิออกคือว่าน่ะ
ครับก็คือลุงกอดก็ให้
ไปก็ใน เด็กอันเกงเด็กคำนวณมันก็มาอยู่ใน ได้มาตามจังซี่
ครับผม เลขเมื่อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลุงกอดกระเด็นให้เป็น8ร่อง6ครับผมจับคู่ให้ลุงกอดบอกว่ามากแห้งครับก็คือ83แต่ว่าจับให้เป็น83 85ครับแต่ว่าลุงกอดบอกว่ามากหลาย83เน้นๆแล้วชุดร่องมันก็เป็น26 36แล้วก็53 53นี่มันจะใส่53ก็มาจาก83กับ85ครับท่านผู้ชม เพิ่นมักจะเห็นเคยเห็นอยู่พอเที่ยงก็เคยเห็นครับ ลุงกอดจับให้ยังสิล่ะครับปรากฏว่าตัวหลังที่บ่ได้จับคู่กันนะมันออกมาคู่กันอีหลี ลุงกอดถึงว่ากันไว้แน่ก็คือ5335ก็มาตรงกับเลขดังครับ
แต่ว่า
5335นี่
งวดนี้จังได๋6กับ8นี่บ่มาคู่กันแท้
แมนบ่ลุงว่านี่แมนบ่
<laughs> บ่มาคู่กันแท้
มั่นใจแมนบ่
มั่นใจเลย
จังว่าหนูบ่เห็นลุงกาจับคู่กัน
<laughs>
เพราะว่าส่วนใหญ่เนาะมันสิบ่มีบัดนี้เพราะว่าคือปีนี้มันมาแหละต้นงวดเลยแหละ
ครับ
<laughs> มานำกันเลย
มาแล้ว 9กับ 5
ตัดออกเสย5995ตัดออกเลย เอาตั้งแต่ 92
มันจำบ่ได้ปีนั้น ปีที่เฮามาเจอลุงก๊อตนั่น มันเป็นตัวใดก่อนที่ว่าเพิ่นว่าบ่มานำกัน แต่ว่าแล่นมานำกัน
6 กับ 7 บ่
แม่นบ่ ยายบัวจำได้บ่
ให้
อิหยัง
แม่นอยู่ดอก 6 กับ 7
6 กับ 7 นะ
ก็แล่นเข้ามานำกันเป็นคู่เลยครับท่านผู้ชม มันก็มี มันเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะบางครั้งก็มา
ออก 6
แม่น ออก 6 7 เลย
เอาครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel หรือว่าน้องไม้ไฟแห้งก็คือน้องเจนซี่ channel เนาะครับผมเนาะ
เจนนี่
เจนนี่ channel ก็ฝากไว้ในเด้อครับ ฝากไว้ทุกช่องแล้วครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ บ่ว่าจะเป็นเจนนี่ หรือว่าไอสตาร์ หรือว่าสตาร์ดา channel เนาะครับเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงก๊อตครับผม
ครับ
ที่ให้สูตรหวยคำนวณดีๆ ถึงว่าจะจำบ่ได้ความฝัน แต่ว่าก็ได้นิดหน่อยครับ ว่าเห็นฝันเห็นหมา คันฝันเห็นหมาแล้วมักจะมาเลข 3 เลข 4 แต่ว่าลุงก๊อตมักมั่นใจว่ามา 3 ครับผม งวดนี้เนาะ ครับผม อ่ะ สุดท้ายนี่พอเที่ยงกลับมาติดตามให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตามที่ FC หลายๆท่านถามหาว่าสูตรหวยคำนวณลุงก๊อตคือบ่เห็นจักเทื่อ มันก็คือว่าล่ะครับ ช่วงหนึ่งหันมันก็วุ่นวายอยู่ ก็บ่ได้มา แต่ว่าก็เข้าอีหลี พอเที่ยงก็มั่นใจคือกันว่างวดนี้ของลุงก๊อตก็เข้า เพราะว่าเลขงาม พอเที่ยงเบิ่งแล้ว มีตัวเลขงามๆ ตัวเลขดังๆ อยู่สองสามชุดอยู่ครับ เนาะ มั่นใจคือกันครับผม ก็หวังว่าตัวเลขที่ลุงก๊อตให้งวดนี้ เป็นงวดของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 คงจะออกสองตัวสามตัวให้พี่ให้น้อง ได้มีโชคมีลาภกันสู่ทุกคนเนาะครับเนาะ คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า มันหมานกันสู่ทุกคนเด้อ สวัสดีครับลุงก๊อต สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ ครับ